เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้ กระดูกข้อเข่าเสื่อมเป็นทั้งตระกูล ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมาเลย เป็นกระดูกกันหมดเลย มันเหมือนแบบเป็นข้อเข่าแบบอยู่ๆก็แบบงองอปวดแล้วก็เหมือนแบบเดินไปปุ๊บแบบเดี๋ยวเนี่ยเป็นแบบงอขนาดนี้เลยนะ ขา มันงอแบบเดินแล้วมันก็งอแบบเป็นเป็นแบบนี้เลยอะเป็นแบบขาโค้งอะทุกคนเลย เคยหัวเข่าบวมเคยไปเจาะเอาน้ำออกเหมือนแบบงอไม่ได้เลยอะคือปวดเลยอะก็ดีขึ้นมาเหมือนแบบค่อยๆดีแล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ปวดแล้วนะเราไม่ต้องไปกินยาเราไม่ต้องไปฉีดยาเลยเหมือนเมื่อก่อนนี้เหมือนแบบต้องฉีดยาเข้าที่หัวเข่าอะถามว่าแพงไหมในในราคาที่แบบชาวบ้านมันก็เหมือนว่าแพงแต่มันก็คุ้มดีกว่าเรากินยาที่มีสารเคมีไงยาชุดก็กินพอกินปุ๊บหายปั๊บพอได้สามวันปวดเหมือนเดิมใช่แต่กินตัวนี้ไม่ปวดลุกออกจากที่นอนเฮ้ยทำไมหัวเข่าวันนี้ไม่ดังวะเออรู้สึกดีขึ้นมานั่นแหละเห็นผลชัดตอนนี้ลุกนั่งลุกนั่งคือไม่เป็นไรก็อยากแนะนำคนอื่นนะคะที่อยากจะมาทดลองกิน VitaCal นะคะก็ลองได้ค่ะมันไม่ได้เสียหายอะไรกินแล้วอันนี้ปลอดภัยทั้งทั้งระบบภายในร่างกายเลยอยากให้ทุกคนหันมารับประทาน VitaCal กันก็คนเราอายุเยอะแล้วเนาะไปกินอย่างอื่นมันก็ได้ช่วยแค่วันสองวันก็หายไปแต่กินตัวนี้มันถาวรหายแน่นอนดีแน่นอนสำหรับคนรุ่นเราเนี่ยค่ะรุ่นใหญ่อย่างเรานี่นะคะทานตัวนี้เห็นผลแน่นอนค่ะอยากชวนคนอื่นมามารับประทานด้วยกันนะคะดีแน่นอนค่ะ